สวัสดีครับ ช่องลิลูมูฟาร์มทัวร์นี่ครับตัวที่ได้แชมป์ ลูกผสม F1 นะครับชนะวัวแดงเลยนะครับเมื่อเช้า ยาวมากโอ้โห ยาวจริงๆขอบคุณพี่เขามาก <laughs> ลากมาชมให้ดูอ๋อ
เนี่ยวัวมันจัดยาก
นี่ครับ เนี่ย โอ้โหสุดยอดนะครับเชื่องเชื่อง จับได้นะพี่นะ น่ารักเลย
ตื่นนิดนึง
นี่ครับ เมื่อเช้าพี่เป็นคนจูงไหมใครจูงโอ้นี่ครับ
ตื่นครับมันตื่น
ผมเห็นแล้วเอ๊ะ
สนามแรกด้วย
ใช่ครับสนามแรกเลยใช่ไหมครับ แล้วอยู่ท่ามกลางวัวแดง
ใช่
แล้ว วัวแดงแต่ละตัวเลยผมเห็นแล้วแบบโอ้โหมัน บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นอ่ะวัว F
โคศกบนเวทีเขายังชอบนะครับ
ใช่ใช่ผมเห็นแล้วแบบ เฮ้ยมันก็จะ คิดเลยว่าเอ๊ะกรรมการ
ต้องมีอะไรดีนะ
แต่มันต้องมีอะไรสักอย่างผมก็เลย
ตัวนี้ต้องรออายุอีกครับ
มาก็เลยมาชมตัว มันยังไม่โตเต็มที่ไงพี่ถ้าโตเต็มที่โอ้โหมัน
รออายุ ใช่ สวยเหมือนเลือดร้อย
หน้าสวยมากครับ ดูไม่ออกเลยนะ <laughs> ลูกผสมดูไม่ออกเลยอ่ะ โอ้โหเอ้ยลูกตัวไหนครับตัวนี้
โจคิดครับ
โจอ๋อโจคิดวัวแดงนะ
น้ำเชื้อหลอดตูดกระบาล
ใช่โจคิด แม่เทาไหม
แม่เขาพื้นบ้านเลยครับ
อ๋อ แม่สายอะไรครับ
นี่ผมไม่รู้ครับอันนี้ผมเป็น
อ๋อโอเค
fitting แล้วก็พี่คนนู้นเขาเป็นเจ้าของวัว
ครับครับ อ๋อโอเคเพราะว่า
แล้วเขาก็ซื้อ
F1 บางครั้งตัวแม่เราก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แหละเพราะมัน
ใช่
F1 ถ้า F2 น่าจะรู้เยอะ
ตัวนี้มาจากทางเหนือ
เอาเหรอครับ
ใช่
ว้าว โอ้ใส่ทั้งเหนือได้
เมื่อเช้าถ้ายืนอย่างนี้ในสนามนะครับ
จับฟัง ใช่ใช่
เมื่อเช้าไม่ค่อยนิ่ง
สวยสวยครับ เนี่ยครับคนจุงเมื่อเช้า
เริ่มชินแล้ว
วัวแดงชิดซ้ายเลยครับเมื่อเช้านี้ <laughs> กรรมการจากอเมริกา ครับ
ใบหน้าเป็นตัวเมียด้วย
ใช่ครับ
ชอบใบหน้า
ก็กรรมการเมื่อเช้าก็พูดอย่างนั้นอ่ะใบหน้า ได้ตัวเมีย
โอ้ยทำไมนิ่งงี้วะ
สวยครับ เหลี่ยมตัว
ไปนั่งหมอบเลย
นี่ครับวัวที่ ชนะวัวแดงเมื่อเช้า ลูกผสม F1 ก็ขอบคุณพี่เขามากเลยนะครับโจคิกนะครับพ่อแดงแต่ให้ลูก เทาแล้วก็ได้แชมป์นะครับก็ใครมีผลงานของโจคิกก็เอามาบีดได้ครับพัฒนาได้ครับ F1 ไม่ต่างอะไรกับเลือดร้อยเลยครับ <laughs> ครับพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ